สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมเจแปนชาแนลเลยนะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมในรายการของเก่าเหลาใหม่นะครับสำหรับ EP นี้ก็จะมาเหลาเป็นทางด้านของ Lego City นะครับ เป็น Lego City ชุดตำรวจจับโจรนะครับผม นี่เลยก็จะเป็นทางด้านของตำรวจนะ แล้วก็มีโจรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในทางด้านของ detail และรายละเอียดในกล่องกันก่อนนะครับ ก็จะเป็น Lego City นะ นี่เลยนะครับ ตำรวจนะ ขับรถไล่โจรอยู่นะครับ
Wow.
ข้างบนก็จะเป็น อุปกรณ์ที่มีในตัวเลโก้กล่องนี้นะครับ มีเป็น โจรแล้วก็ตำรวจนะ ข้างหลังก็จะบอกวิธีการเล่นนะครับ ชื่อสินค้าอะไรอย่างนี้ ผลิตเมื่อปี 2017 นะครับ นี่ตั้งแต่ผมป.3 เลยนะ นะครับผม ด้านหลังก็จะมีเป็นทางด้านของ ภาษาจีน ภาษา อังกฤษต่างๆ ระบุไว้นะครับ มีห้ามเด็ก อายุ 0-3 ปีเล่นนะ แล้วก็จะมีเป็น ทางด้านของโจรตำรวจอะไรต่างๆ โจรจับผู้ร้ายได้แล้วนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ราคา 290 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในข้างในกล่องกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะมีเป็นตัวเลโก้อยู่แล้วนะ แต่ผมต่อเสร็จแล้ว แล้วก็จะมีเป็นคู่มือนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวคู่มือกันเลยนะครับ ก็จะเป็น Lego City นะ ตำรวจจับโจรนะครับ หน้าแรก แล้วก็เราไปดูหน้าถัดไป ก็จะเป็นวิธีการต่อนะครับ นี่ มีเป็นกล่องเล็กนะครับ ก็จะมี ด้วยกันทั้งหมด 10 กว่าหน้าเองนะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด 16 หน้านะครับ ก็จะมีเป็นทางด้านของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ว่ามีชิ้นส่วนอะไรกันบ้างใน กล่องนี้นะครับ นี่เลย นะ แล้วก็ หมดแล้วสำหรับคู่มือนะครับ นี่ก็เก็บไว้ นะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของตัวเลโก้เลยครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวเลโก้นะ ทั้งตำรวจและโจรนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตำรวจกันก่อนนะ นี่เลยครับ ก็จะเป็นทางด้านของตัวตำรวจนะ นี่นะครับ ถือกุญแจมือแบบนี้เลย เอาออกมาก่อน นี่นะครับ เป็น detail ของเลโก้ตำรวจนะ ก็จะเป็นชุดเต็มยศเลยนะครับ นี่มีเป็นเน็กไท มีเข็มขัด ตรานะครับ มีใส่หมวกกันน็อกอยู่นะครับ นี่เลย ด้านหลังก็จะเขียนไว้นะครับ ว่าเป็น police นะ นี่เลยนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ต่อกันที่ทางด้านของกุญแจมือนะครับ นี่เลยนะ ก็เอาไว้ล็อกโจรนะ จับโจรได้นะครับ แล้วเรามาดูกันในส่วนของรถตำรวจกันต่อเลยนะครับ นี่เลย เป็น รถตำรวจนะ นี่นะครับ ก็จะมี detail เป็น police นะ มีตรา police แล้วก็มี ไฟหน้า มีล้อ4ล้อนะครับ นี่เลยครับ นี่นะ ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็สามารถเอาตำรวจขึ้นมา นั่งขึ้นมายืนบนรถได้ ก็แบบนี้เลยนะครับ ต่อกันที่ตัวโจรกันต่อนะครับ นี่เลย เป็นทางด้านของ โจรนะครับ นี่ detail ของโจรก็ จะใส่เป็นที่คลุมหัวแล้วก็ เป็นเสื้อนักโทษเลยนะครับ นี่เลย นี่สำหรับตัวโจรนะครับ แล้วก็จะมีทางด้านของเป็น เสียมเป็นจอบนะครับ ไว้สำหรับ ที่จะงัดออกมานะ งัดทางด้านของ ตู้เซฟนะครับผม นี่ ก็จะเป็นรายละเอียดของตู้เซฟนะ สวยงามนะครับ ผมชอบตู้เซฟมากเลยนะแบบเขา ทำมาดีเลยนะ มีสติกเกอร์แปะ แล้วข้างในตู้เซฟนะครับ ก็จะ ใส่ตังไว้นี่นะครับ เป็น พวกทองนะครับ ที่โจรขโมยมาในเลโก้นะ นี่ ก็ใส่ไว้ในตู้เซฟแบบนี้เลยนะครับ นี่และอย่างสุดท้ายก็จะเป็นทางด้านของ ที่เข็นนะครับ นี่เลย เอาไว้แบบมาเข็นตู้เซฟนะ ขโมย แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตู้เซฟมาวาง ชึบ แล้วโจรก็ขับหนีไปเลย ตำรวจก็ขี่รถตามนะครับ นี่แล้วก็ชนโจร ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Lego City ชุดตำรวจจับโจรนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับเซตตำรวจจับโจรนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบให้ผมมารีวิว หรือนำเสนอของเล่นเก่าๆแบบนี้ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าชอบอะไรอย่างนี้นะครับ และสำหรับ คอนเทนต์หน้า EP หน้าผมจะมานำเสนอเป็นทางด้านของของเล่นอะไร ก็อย่าลืมฝากรับชมติดตามคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Japan Channel ช่องนี้ด้วยนะครับ มีทั้งคลิป Short และคลิป YouTube ให้ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมและ เจ้าเลโก้ขอลาไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่ สวัสดีครับ